คอนโดวิวแม่น้ำเจ้าพระยา ถือว่าเป็นโครงการที่ใครๆก็ใฝ่ฝันหานะคะ และหลายคนคิดว่าราคาต้องแพงแน่ๆเลย แต่วันนี้ค่ะ Home Buyers TV จะพามาชี้เป้า ส่องดูคอนโดวิวแม่น้ำเจ้าพระยา ในราคาที่จับต้องได้ และไม่แพงอย่างที่คิดค่ะ แถมอยู่ในโซนที่ไม่น้อยหน้าใครด้วยนะคะ บรรยากาศดี ทำเลโดนแบบนี้จะซื้อไว้อยู่อาศัยเอง หรือว่าลงทุนก็ลองดูกันก่อนแล้วกันค่ะ ซื้อไม่ซื้อค่อยว่ากันอีกทีเนอะ ประเดิมกันด้วยทำเลรอบนอกกันสักหน่อยค่ะ แต่ว่าได้วิวแม่น้ำไปแบบเต็มๆ กับโครงการ Dcon Prime รัตนาธิเบศร์คอนโดมิเนียม high-rise สูง 38 ชั้น ริมถนนรัตนาธิเบศร์ใกล้รถไฟฟ้าสถานีไซม้าแค่ 120 เมตรค่ะ แต่ว่าได้บรรยากาศแบบพาโนรามาริเวอร์วิวนะคะ อยู่อาศัยสบายๆ สไตล์รีสอร์ท ตัวโครงการออกแบบในคอนเซปต์ Hotel Life พื้นที่ส่วนกลางเนี่ยจัดเต็มเลยค่ะ ทั้งล็อบบี้ library สระว่ายน้ำ ฟิตเนส มุมนั่งเล่น sky lounge ค่ะ ตอนนี้โครงการสร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่แล้วค่ะ มีห้องให้เลือกแบบ 1 ห้องนอน พื้นที่ใช้สอย 28-33 ตารางเมตรค่ะ ซึ่งโครงการขายห้องแบบ fully furnished นะคะ พร้อมเครื่องปรับอากาศค่ะ Dcon Prime รัตนาธิเบศร์ราคาเริ่มต้น 1,890,000 บาทค่ะ ต่อด้วยคอนโดพร้อมอยู่อีกหนึ่งโครงการค่ะ โซนพระราม 3 ใกล้ CBD ที่โครงการ Lumpini Place พระราม 3 ริเวอร์ไรน์จาก LPN ค่ะ อยู่โครงการนี้ได้วิวสะพานภูมิพลนะคะ ที่ตั้งโครงการบนถนนเลียบวงแหวนอุตสาหกรรม ห่างจากถนนพระราม 3 ประมาณ 260 เมตรค่ะ และ 600 เมตร ถึง BRT สถานีวัดด่าน ซึ่งสามารถนั่งไปเชื่อมต่อ BTS สถานีช่องนนทรีได้เลย หรือใครใช้รถส่วนตัวก็เดินทางได้หลากหลายเส้นทาง เชื่อมต่อทางด่วนกาญจนา หรือวงแหวนรอบนอกด้านใต้ได้ค่ะที่นี่เป็นคอนโดมิเนียม high-rise สูง 35 ชั้น มีห้องให้เลือกทั้งแบบสตูดิโอ พื้นที่ใช้สอย 24-32 ตารางเมตร และ 1 ห้องนอน พื้นที่ใช้สอย 28-44 ตารางเมตรค่ะ พื้นที่ส่วนกลางจัดเต็มจัดแน่นเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น Co-working Zone สระว่ายน้ำ และฟิตเนส ที่สามารถมองเห็นวิวสะพานภูมิพล 1 และ 2 สวยมากๆเลยค่ะ ที่นี่มีมุมพักผ่อน รวมทั้งพื้นที่สีเขียวกระจายอยู่ทั่วโครงการค่ะ ลุมพินีพาร์คพระราม 3 ริเวอร์ไรน์ราคาเริ่มต้น 1,900,000 บาทค่ะ ยังอยู่ในเมืองโซนพระราม 3 ค่ะ กับคอนโดมิเนียมใกล้แม่น้ำโครงการใหม่ล่าสุด Sapphire Luxurious Condominium พระราม 3 ทำเลบนถนนพระราม 3 การเดินทางสะดวกมี BRT สถานีวัดด่านอยู่ใกล้ๆ และอยู่ไม่ไกลจากทางด่วนค่ะ เดินทางไปเชื่อมต่อ BTS ก็ไม่ยาก เข้าเมืองโซน CBD ย่านสีลมสาทรได้ง่ายค่ะ ที่นี่เป็นคอนโดมิเนียม high-rise สูง 44 ชั้น ตัวอาคารสูงโดดเด่นเป็นสง่ามากๆนะคะ เห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยา และวิวเมืองกรุงสวยๆ ได้อย่างชัดเจนเลยล่ะค่ะ โครงการมีห้องให้เลือกหลากหลายรูปแบบ ทั้ง 1 ห้องนอน 2 ห้องนอน และ duplex ซึ่ง duplex มีเพดานสูงถึง 6 เมตรค่ะ พื้นที่ใช้สอยของที่นี่ค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ 34 ไปจนถึง 200 ตารางเมตรเลยค่ะ พร้อม Facility ที่จะทำให้คุณอยู่กันแบบครอบครัวได้สบายๆ มีทั้งสระว่ายน้ำ ฟิตเนส พื้นที่สวนลอยฟ้า Green Putt Golf Simulator Sky Lounge ห้องสมุด ห้องเด็กเล่น ห้องโยคะ ห้องซ้อมมวย ห้องซาวน่า ห้องประชุม และที่นี่มีที่จอดรถแบบ auto parking ให้อีกค่ะ Sapphire Luxurious Condominium พระราม 3 ราคาเริ่มต้น 2,400,000 บาท อีกหนึ่งโครงการที่นำมาฝากค่ะ Altitude Symphony เจริญกรุงสาทร Luxury Condominium Style Colonial Modern โครงการอยู่ในซอยจันทร์ 44 ค่ะ ใกล้ย่าน CBD แถมได้วิวแม่น้ำเจ้าพระยาที่สวยมาก ๆ เลยค่ะ เดินทางง่ายใกล้กับรถไฟฟ้า BTS สถานีสุรศักดิ์และสถานีสะพานตากสินค่ะ สามารถเชื่อมต่อกับถนนสายสำคัญๆได้หลากหลายเส้นทาง ใช้ทางด่วนพิเศษศรีรัชด่านถนนจันทร์ก็ไม่ยากค่ะ ที่นี่เป็นคอนโดมิเนียม high-rise สูง 21 ชั้น แต่ว่าเป็นส่วนตัวมาก ๆ ค่ะ เพราะว่ามีแค่ 99 ยูนิตเท่านั้นนะคะ มีห้องให้เลือกทั้งแบบ 1 ห้องนอน 2 ห้องนอน loft duplex และเพนท์เฮาส์ค่ะ พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นตั้งแต่ 30 ไปจนถึง 140 ตารางเมตรค่ะ Facilities มีครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำ ฟิตเนส Kids Club Lounge Meeting Room Rooftop Garden และ Barbecue Pantry ค่ะ มีระบบ Home Auto Parking ให้ด้วยนะคะ Altitude Symphony เจริญกรุงสาทร ราคาเริ่มต้น 4,900,000 บาทค่ะ ใครที่อยากอยู่คอนโดมิเนียมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้ ลองเลือกกันดูนะคะ ชอบโครงการไหนก็ไปดูที่โครงการจริงกันได้นะคะ และดูห้องตัวอย่างกันได้เลย วันนี้ Home Buyers TV รวมมาไว้ให้เป็นตัวอย่างค่ะ ครั้งหน้าอยากให้เรารวมโครงการแบบไหนก็พิมพ์คอมเมนต์มาไว้ได้เลยนะคะ และอย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องนี้นะคะ และที่สำคัญถ้าชอบวิดีโอนี้กดแชร์ด้วยนะคะคุณผู้ชม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และเพื่อที่เราจะได้รวบรวมโครงการดีๆ แบบนี้มาให้คุณได้เลือกกันอีกค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ